ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาเพจ Facebook ของคุณเดชานฤนาถมานำเสนอครับ จะวางหมากเกมแบบไหนให้อนุทินขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ไม่มีทางทำงานได้เสี้ยวหนึ่งของลุงตู่ได้ และนั่นก็จะยิ่งเป็นการจุดประกายให้เกิดหายนะของประเทศมากยิ่งขึ้น เพราะการบริหารประเทศของลุงตู่กับนายอนุทินมันคนละขั้วกันแบบสุดกู ผมได้วิเคราะห์การเมืองเรื่องการวางแผนกลยุทธ์หมาก9ชั้นของทักษิณเอาไว้ให้เพื่อนๆได้อ่านกันหมดแล้ว และกำลังจะดูว่าพวกนักวิชาการทางการเมืองหลายคนที่คิดว่าตนเองเก่งกาจมองเกมทางการเมืองออกแบบทะลุปลุโปร่ง จะสามารถวิเคราะห์มองเกมได้แม่นยำและหาทางออกทางการเมืองให้กับประเทศได้อย่างไร มีเพื่อนหลายคนที่ไม่คุ้นเคยงานเขียนของผม มักตั้งคำถามกับผมว่า สมัยก่อนเห็นเขียนงานด่าลุงตู่ตลอด แต่ทำไมตอนนี้ถึงได้หันมาเขียนงานชื่นชมลุงตู่มาก ผมก็ตอบไปว่า ก็เพราะผมเขียนบทความตามความเป็นจริง สมัยก่อนอะไรมันไม่ถูกไม่ควรและอะไรที่มันผิดไปจากความถูกต้อง ที่รัฐบาลหรือผู้นำควรพึงกระทำต่อประชาชนและประเทศชาติ รวมไปถึงการเขียนหรือออกกฎหมายรัฐธรรมนูญอันเป็นการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนนั้น ผู้นำที่ดีและกล้าหาญนั้นไม่ควรพึงกระทำอย่างยิ่ง แต่คล้อยหลังจากการบริหารประเทศของลุงตู่ในช่วง 4 ปีหลังมานี้ ได้ทำคุณประโยชน์มากมายมหาศาลให้กับประเทศชาติและประชาชนอย่างมาก และยากมากที่จะมีผู้นำประเทศที่มาจากสายบริหารของกลุ่มทุนเจ้าสัวจีน จะสามารถสร้างผลงานขึ้นมาเทียบเคียงลุงตู่ได้ คำตอบที่สำคัญก็คือ ในช่วง 5 ปีแรก ที่ลุงตู่ทำการปฏิวัติรัฐประหาร รัฐบาลของลุงตู่ก็รายล้อมไปด้วยสมุนของกลุ่มทุนเจ้าสัวจีนที่เข้ามาทำงานร่วมในรัฐบาล ที่มีความพยายามชี้นำลุงตู่ให้ออกนโยบายเอื้อผลประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนเจ้าสัวจีนให้มากที่สุด ทั้งการกู้เงินจากจีนมาเร่งสร้างทางรถไฟเชื่อมจีน การเร่งให้ลงนามในอนุสัญญา CPTPP เพื่อให้ชาวต่างชาติเข้ามาผูกขาดเมล็ดพันธุ์พืชพื้นเมืองของไทย การเร่งให้รัฐบาลต่ออายุให้ต่างชาติสัมปทานเหมืองแร่ในประเทศชาติ และสำคัญที่สุดก็คือ นโยบายให้รัฐบาลเอนเอียงไปเข้ากับประเทศจีนอย่างเปิดเผย และเร่งให้กู้ยืมเงินจากต่างชาติจำนวนมากมายมหาศาลเพื่อสร้างกระแสนิยมให้แจกเงินช่วยเหลือประชาชนเหมือนรัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่กำลังทำอยู่ แต่ผลปรากฏว่า 4 ปีหลัง ลุงตู่ควบคุมอำนาจทั้งหมดของทุกกระทรวงมาอยู่ภายใต้การบริหารของตนเอง ได้กู้เงินมาจากต่างชาติมากมายก็จริงแต่นำมาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศให้ก้าวหน้าและทันสมัยขึ้นอย่างรวดเร็ว ปฏิเสธกู้ยืมเงินจากประเทศจีนมาเร่งสร้างทางรถไฟเชื่อมจีน โยนเรื่องการลงอนุสัญญา CPTPP ทิ้งลงถังขยะ และเป็นผู้นำคนเดียวของอาเซียนที่กล้าหาญลงนามการป้องกันการขยายอิทธิพลของจีนเข้ามาสู่ประเทศไทย แถมยังใช้เงินงบประมาณแผ่นดินจำนวนมาก มาช่วยเหลือภาคเกษตรให้ยั่งยืน เพื่อให้ภาคเกษตรพึ่งพาตนเองได้ และออกนโยบายลดการพึ่งพาของปุ๋ยเคมีลง และตามมาด้วยนโยบายคนละครึ่ง เพื่อให้ภาคประชาชนและภาคอุตสาหกรรม ไม่ต้องพึ่งพารัฐบาลมากจนเกินไป และนี่คือเหตุผลที่ทำให้กลุ่มทุนเจ้าสัวจีนผิดหวังอย่างรุนแรง และเป็นที่มาของการใช้สื่อและนักร้องนักพูดดาราตลกออกมาเสี้ยมคนทั้งประเทศว่า ลุงตู่บริหารประเทศไม่ดีทำให้เศรษฐกิจซบเซา เพราะแนวคิดและนโยบายของลุงตู่ทำให้ธุรกิจการค้าผูกขาดของกลุ่มทุนเจ้าสัวจีนขาดทุนไปเป็นจำนวนมาก และไม่สนองผลประโยชน์ให้กับพวกพ้องของตนเอง หลายคนในประเทศไม่เคยรับรู้ความจริงว่า ช่องข่าวทีวีเกือบทุกช่อง รายการตลกขำขัน นักร้อง นักพูดเพ้อเจ้อ วงการบันเทิงและกีฬา ธนาคาร บริษัทประกันภัย สินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าการเกษตร กองทุนต่างๆ ที่ประชาชนพากันเสพติดกับข่าวสาร หรือใช้บริการกันอยู่นั้น เกือบ 99% ล้วนอยู่ภายใต้สปอนเซอร์ของกลุ่มทุนอำนาจเจ้าสัวจีนทั้งสิ้น ที่เป็นตัวชี้นำให้ประเทศชาติและทุกรัฐบาลต้องดำเนินนโยบายให้เศรษฐกิจของกลุ่มทุนพวกนี้ ให้ได้รับผลประโยชน์ให้มากที่สุด ถ้าได้ผลประโยชน์น้อยก็จะเริ่มขบวนการสร้างภาพขึ้นมาว่ารัฐบาลนี้นั้นบริหารประเทศไม่ดี ทำให้เศรษฐกิจของประเทศชาติตกต่ำ และประเด็นนี้เองที่ทำให้กลุ่มทุนพวกนี้ไม่ชื่นชอบรัฐบาลลุงตู่ที่ไม่สนองผลประโยชน์ให้ แถมยังทำให้กลุ่มทุนพวกนี้ขาดทุนมหาศาลและเป็นหนี้ธนาคารต่างประเทศจนเข็ดขยาดกันมาก จะเห็นได้ว่า พอมาถึงรัฐบาลในปัจจุบัน ทำไมพรรคเพื่อไทยจึงเป็นแกนนำเร่งออกนโยบายเอื้อผลประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนพวกนี้ในทันที โดยไม่สนใจว่าประเทศชาติจะเสียหายมากเท่าไหร่ ย้อนมาดูที่นายอนุทินที่หลายคนวิเคราะห์หรือดีลลับลวงพลางอะไรก็ตาม ที่คาดหมายกันว่าเตรียมตัวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนนายเศรษฐาและจะเป็นดีลที่หลายขั้วเชื่อมั่นว่า เลือกตั้งครั้งหน้าภูมิใจไทยจะกวาดเรียบหมดและจะเป็นรัฐบาลจะตั้งอยู่ใต้อานัตของกลุ่มอนุรักษ์นิยมเดิม และลดอำนาจขิงทักษิณลง นี่คือหมากเกมที่อ่อนด้อยที่สุดและจะพลาดอย่างมหันต์หากปล่อยให้อำนาจและความเชื่อถือทางการเมืองของตนเองมาฝากผีฝากไข้ไว้กับนายอนุทิน และมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยเพราะ 1. ต่อให้เลือกตั้งใหม่ก็ไม่มีทางที่พรรคภูมิใจไทยจะได้เป็นแกนนำตั้งรัฐบาลได้ภาพของสสสำคัญหลายคนของพรรคที่คอร์รัปชันบุกรุกป่าสงวนคดีโกงการเลือกตั้งและนโยบายกัญชาเสรีลูกหลานนักการเมืองค้ายาและติดยาเสพติด คดียุบพรรคการฮั้วผลการเลือกตั้งสวในปัจจุบันอื่นๆอีกมากมายก็จะผุดขึ้นบานเป็นดอกเห็ด 2. บารมีและความสามารถของนายอนุทินไม่มีลักษณะการขึ้นมาเป็นผู้นำ เพราะภาพของนายอนุทินคือผลประโยชน์ของพรรคมาก่อนแยกแยะความถูกผิดทางการเมืองไม่ได้ และผู้มีอำนาจตัวจริงของพรรคใครๆก็รู้ว่าคือนายเนวินชิดชอบซึ่งสายเสรีประชาธิปไตยไม่มีใครอยากเลือกเข้ามาบริหารประเทศอย่างแน่นอน 3. เป็นผู้นำและพรรคการเมืองที่ไม่มีจุดเด่นและจุดยืนทางอุดมการณ์ทางการเมืองเหมาะสมแค่เป็นพรรคไม้ประดับ ที่เอาไว้เป็นอะไหล่ใช้เพิ่มจำนวนสสของพรรคใหญ่ที่จะจัดตั้งรัฐบาลเท่านั้น 4. อยู่คนละขั้วสายบริหารการปกครองกับลุงตู่อย่างชัดเจน อนุทินคือสายลูกหม้อของกลุ่มทุนในขณะที่ลุงตู่คือผู้นำสายบริหารที่อยู่สายภาคประชาชน และชี้ให้เห็นว่า ไม่มีใครสามารถหลุดรอดออกจากวงจรการคุมอำนาจของกลุ่มทุนเจ้าสัวจีนได้ ต่อให้สามารถลดอำนาจของทักษิณลงได้ก็ตาม 5. การสนับสนุนสายนายอนุทินคือจุดอ่อนที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลฟื้นกลับมามีอำนาจใหม่อีกครั้ง และต่อให้โปรภาพมาที่นายอนุทินให้ตาย ผลการเลือกตั้งใหม่อีก10ชาติพรรคภูมิใจไทยก็ไม่สามารถเอาชนะพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลได้ 6. ต่อให้เดินเกมยุบพรรคก้าวไกลประชาชนก็จะยิ่งไปเลือกพรรคก้าวไกลที่ตั้งขึ้นมาใหม่เพิ่มขึ้น แม้จะต้องเสี่ยงเอาสสที่ไม่มีประสบการณ์บริหารประเทศเลยสักครั้งก็ต้องยอม เพื่อเบื่อเกมการเมืองและผลประโยชน์ของนักการเมืองมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายก้าวไกลก็จะกลับมารวมตัวกับเพื่อไทยเหมือนเดิมแม้ว่าภาพที่เห็นจะสร้างภาพลวงตาขัดแย้งและโจมตีกันให้ประชาชนเห็นก็ตาม แต่ทุนท่อน้ำเลี้ยงก็มาจากที่เดียวกันอยู่ดีและมีเป้าหมายเดียวกันคือลดอำนาจทหารและสถาบันลง 7. การเลือกตั้งจะกี่รอบก็ไม่มีทางที่พรรครวมไทยสร้างชาติจะขึ้นมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ ตราบใดที่คู่แข่งทางการเมืองยังอยู่ภายใต้ของอำนาจกลุ่มทุนเดิมอยู่แบบนี้ ดีลที่จะเดินเกมสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยกับนายอนุทินจึงไม่คุ้มและสุ่มเสี่ยงอย่างมาก ที่จะทำให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเดิมสูญอำนาจทางการเมืองไปแบบสูญพันธุ์ แม้จะเป็นฝ่ายที่อยากทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชนก็ตาม เพราะปัจจุบันฐานการเมืองของคนในประเทศถูกแยกออกเป็น4ขั้วเรียบร้อยแล้วคือ ขั้วรักและงมงายไม่เปลี่ยนใจ แม้จะรู้ว่าพรรคการเมืองที่ตนชื่นชอบนั้นจะประพฤติชั่วก็ตาม ขั้วที่สามารถยินยอมขายสิทธิ์และขายเสียงได้ ขอให้ได้เงินมาก็พอ ไม่สนใจว่าประเทศชาติจะเป็นอย่างไร ขอแค่ได้เศษเงินก็เอา ยิ่งมีการเลือกตั้งบ่อยยิ่งชอบ ขั้วที่ยังลังเลและเสพสื่อกันมาก เลยแยกแยะกันไม่ออกว่าจะเลือกพรรคไหนดี ขั้วที่เบื่อการเมืองและไม่ออกไปเลือกตั้งสักครั้ง เพราะไม่มีตัวเลือกที่เหมาะสม และไม่ตรงสเปคที่ตนอยากได้ นี่คือเหตุผลสำคัญว่า ไม่ว่าจะเดินเกมหน้าไหนก็ไม่สามารถหลุดพ้นออกจากการวางหมากถึง 9 ชั้นของทักษิณได้ มีสิ่งเดียวที่จะทำได้ก็คือ เดินหมากเกมให้กลุ่มคปท.ออกมาพูดความจริงให้ประชาชนที่เข้าใจในความเป็นไปของการบริหารประเทศและการปกครองที่ถูกต้อง ทั้งเรื่องนโยบายขายชาติ นโยบายเอื้อกลุ่มนายทุน ได้นายกรัฐมนตรีไม่ตรงสเปค ที่ไม่มีอำนาจบริหารประเทศได้จริง เป็นแค่นายกรัฐมนตรีมาจากเกมการเมืองเท่านั้น แต่ต้องคัดคนเก่งและมีความสามารถจริงๆ ที่จะไม่พูดอ้างอิงไปเข้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง และห้ามสนับสนุนใครขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี เป้าหมายคือลดอำนาจพรรคการเมืองและกลุ่มทุนผูกขาดอำนาจของกลุ่มทุนเจ้าสัวจีนลง และมีความอดทนมากพอสำหรับที่จะไม่นำมวลชนไปกระทบกระทั่งกับอีกฝ่าย คืนพระราชอำนาจให้กับพระมหากษัตริย์ และคัดสรรคนดีขึ้นมาบริหารประเทศชั่วคราว ให้ได้ผู้นำวางตัวเป็นกลางทางเวทีโลก อย่ามโนเพ้อเจ้อพัฒนาประเทศแบบให้ก้าวกระโดดเหมือนพรรคการเมืองกลุ่มทุนจีน ให้อยู่กับโลกแห่งความเป็นจริง เร่งสร้างฐานให้ประเทศทุกด้านให้เข้มแข็ง โดยเฉพาะส่งเสริมด้านพัฒนาคนในประเทศ ให้มีความพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยและภัยร้ายในทั่วโลกให้ได้ นี่คือโอกาสเดียวที่เราอยากเห็นการเมืองในรูปแบบใหม่ ที่ไม่ใช่เล่นเกมการเมือง ไม่ต้องการพรรคการเมืองที่ออกนโยบายเพ้อเจ้อและทำไม่ได้ แหกตาหลอกประชาชน เพราะถึงเวลาแล้วที่ประชาชนและประเทศชาติจะต้องได้พรรคการเมืองที่จะเข้ามาแข่งขันกันทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชนจริงๆ พูดจริงทำได้จริง และต้องชัดเจนในทางการเมือง และต้องได้ตัวแทนวุฒิสภาจาก 77 จังหวัด ที่ประชาชนเลือกมาจริงๆ ให้เป็นไปตามจำนวนของประชากรแต่ละพื้นที่ของแต่ละจังหวัด ที่สมควรต้องได้จำนวนสวที่เหมาะสม ที่สามารถคานอำนาจกันเองได้ และต้องโหวตเลือกองค์กรอิสระได้อย่างอิสระ ไปตามมติเสียงส่วนมากของสภาบน ไม่ใช่สวที่มาจากจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดเดียว แต่ได้สวมากถึง 14 คน แบบนี้อีกกี่ชาติ ประเทศชาติถึงจะเดินหน้าไปได้ ถ้ายังเล่นการเมืองหัวกันไปมาอยู่แบบนี้ เดชา นฤนาถ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty